สวัสดีเพื่อนๆครับก็กลับมาอยู่กับหน้าตัวเว็บไซต์ KMM นะจะมาสอนการเพิ่มยอดแชร์ครับก็เป็นการแชร์ Facebook แบบนี้นะก็จะมียอดแชร์ตัวนี้ให้เราแชร์ขึ้นมานะครับก็เดี๋ยวก็มาที่ตัว KMM นะก็จะเป็นเว็บไซต์เพิ่มยอดต่างๆทางโซเชียลมีเดียครับใครที่เข้ามาใหม่แล้วยังไม่เป็น สมาชิกก็กดสมัครสมาชิกด้านล่างตัวนี้ครับแล้วก็กรอกข้อมูลในการสมัครเนาะ รอเว็บโหลดสักครู่นะครับ เข้าไปดูครับเน็ตอาจจะล่าช้าเนาะอาจจะทำการโหลดสักครู่ครับ ตัวนี้มันก็กรอกชื่อใช้งานนะครับอีเมลรหัสผ่านแล้วก็ยืนยันรหัสผ่านในการสมัครเนาะ ตรงนี้ก็ติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติแล้วก็ฉัน ได้อ่านข้อเงื่อนไขข้อตกลงบริการนะกด ไปได้เลยครับตรงนี้ก็กดสมัครสมาชิกไปเนาะ ตัวนี้ผมก็เป็นสมาชิกกับตัวเว็บไซต์เรียบร้อยก็กรอกข้อมูลที่เราสมัครไปเมื่อกี้ครับก็คือชื่อใช้งานครับแล้วก็รหัสผ่านแล้วก็กรอกที่หน้านี้เลยแล้วก็กรอกไปแล้วก็กดลงชื่องานเพื่อเข้าสู่หน้าเว็บไซต์ได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการล็อกอินเข้าสู่หน้าเว็บไซต์ครับเรียบร้อยแล้วก็มาดูที่ตัวนี้นะก็จะเป็นหมวดหมู่แล้วก็บริการต่างๆให้เลือกใช้ได้มากมายเนาะตัวนี้ก็จะมีตัวครับ YouTube Facebook TikTok แล้วว่าบริการต่างๆครับแล้วก็จะเลือกวิธี ตัวFacebook บริการแนะนำครับ ตัวนี้ก็สามารถมาบริการครับการแชร์โพสต์ได้เนาะก็จะมีทั้งหมดครับการ เพิ่มยอดไลค์ครับเพิ่มการเพิ่มยอดต่างๆนะก็จะได้วิธีการแชร์โพสต์ครับ โอเคตอนนี้ก็ปริมาณอยู่ที่ 1,000 นะหากใครที่ต้องการต่ำกว่านี้ก็สามารถเลือกได้นะแล้วก็จะเลือกคำว่าการแชร์โพสต์เฉพาะการแชร์โพสต์ทั้งหมดเนาะ ก็เลือกที่การหมวดหมู่ของแชร์โพสต์กันตอนนี้ก็จะเป็นบริการแชร์โพสต์ต่างๆเนาะ หมวดหมู่แต่ที่มันเยอะๆครับก็สามารถจะมีหมวดหมู่ให้เรานะขั้นต่ำที่200ครับตอนนี้ก็เป็นบริการต่างๆเนาะ ขั้นต่ำอยู่ที่50นะแล้วก็ใส่ลิงก์ที่เราเกี่ยววางออกไปครับ ก็คือในส่วนของตัวนี้นะแล้วก็จะมาคัดลอกลิงก์ได้เลยตัวนี้ก็จะเป็นการคัดลอกลิงก์แล้วก็คลิกที่เวลานะแล้วก็กดคัดลอกเข้ามานะตัวนี้เราก็จะได้ลิงก์เราแล้วก็กดคัดลอกในคำว่าลิงก์ตัวนี้เนาะแล้วก็วางไปตัวนี้ก็จะเป็นครับปริมาณในการปั๊มนะขั้นต่ำที่50เนาะแล้วก็ทำการปั๊มราคา50นะครับแชร์นะครับการอยู่ที่ประมาณ45 บาทตัวนี้ก็กด2เติมครับตัวนี้ก็เป็นแชร์จริงนะเพิ่มการเปิดการเห็นแล้วก็เพิ่มความ เชื่อถือให้กับตัวโพสที่เราแชร์นั่นเองเนาะ ตอนนี้ก็ระบบแจ้งว่าระบบได้รับคำสั่งซื้อของยามรหัสผ่านคือ85ครับ921ก็เป็นการแชร์โฟนใน Facebook ครับ ตัวนี้ก็เป็นลิงก์ของเราแล้วค่าประกันอยู่ที่45 บาทครับยอดเงินคงเหลือก็แสดงผลเหมือนใบเสร็จใบหนึ่งนั่นเองเนาะ ก็ตอนนี้ครับมาดูที่ยอดแชร์ก็คนเดิมอยู่ที่ประมาณ1แชร์นะก็รอยอดขึ้นสักครู่ครับเรามาสอนใช้งานคร่าวๆก่อนเนาะ ใครที่เข้ามาใหม่แล้วยังไม่เป็น เรียกว่ายังไม่มียอดเงินตัวนี้ก็ใช้งานก็กดการเติมเงินตัวนี้ก็สามารถเลือกช่องทางในการเติมได้มีตัวสแกนที่ว่าโค้ดธนาคาร เขาเลยครับหรือว่าบัตรเครดิตบัตรเดบิตเนาะหรือว่าช่องทางสุดท้ายก็จะเป็นการเติมเงินต่างประเทศครับพวกเหรียญบิตคอยน์ครับหรือว่าสูเงินดิจิตอลต่างๆวันนี้ก็สามารถเติมเงินได้เช่นกันนะก็สามารถมาเลือกช่องทางในการเติมได้เลยครับ คร่าวๆก็จะประมาณนี้ใครที่เข้ามาใหม่แล้วก็ยังไม่มีเงินก็สามารถเติมเงินที่ช่องทางนี้เนาะแล้วก็มาที่ฟังก์ชันการแนะนำเพื่อนเนาะ ตอนนี้สับไปที่บริษัทแนะนำเพื่อนก็จะเป็นระบบแนะนำเพื่อนจากตัวเว็บไซต์ครับก็สามารถมาคัดลอกลิงก์ตัวนี้นะก็จะเป็นลิงก์เว็บไซต์ครับที่เราให้เพื่อนๆสมัครได้นะแล้วก็จะได้ค่าแนะนำอยู่ที่ 5%เนาะรับจ่ายขั้นต่ำอยู่ที่100 บาทครับก็จะมาดูรายละเอียดต่างๆตรงนี้ได้เลยนะก็สามารถมากดเพื่อถอนครับเพื่อเป็นการใช้งานฟรีนะก็จะได้เครดิตตัวนี้มาเข้าใน user เราก็สามารถมาใช้งานฟรีได้ว่าบำบัดฟรีได้เลยครับ ตอนนี้ก็รอระบบดำเนินงานให้เราสักครู่นะครับ โอเคตอนนี้ก็ผ่านประมาณเกือบ4 นาทีก็กลับมาดูที่โอเคตอนนี้ก็ยอดแชร์ของเราขึ้นเข้ามาเรียบร้อยเนาะก็สังเกตว่าตอนเดิมอยู่ที่1แชร์เราปั๊มไป50แชร์ตอนนี้ก็ขึ้นเข้ามาเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นแชร์จริงครับที่แชร์ให้เราเนาะก็ที่เอาให้บริการมาเห็นครับหรือว่าเพิ่มความไม่ถึงก็จะทำการ ลิงก์ที่ลิงก์เพิ่มการใช้งานในตัวเว็บไซต์เพิ่มการเพิ่มยอดทางโซเชียลมีเดียหรือว่าเพิ่มยอดแชร์แบบนี้ก็สามารถมาทำตามที่ผมเลยนะแต่คลิปนี้ก็ไม่มีแล้วเจอคลิปหน้าผม